มื้อนี้สิพาจัดก้อยบักพร้าวใส่บักบกครับผมโอ้ได้การเลยครับ นี่นะครับหน้าตาบักบกครับ มาบกมาบกนะครับเนาะ อันนี้เป็นบักพร้าวครับผมบักบกนี่มันก็สิมีอยู่ในส่วนต่างๆของงัวนะครับเนาะก็สิมีอยู่นำขาแหน่อยู่นำไอ้ไขมันที่มันเป็นพังผืดตรงที่มันเป็นไส้อ้อมอะครับ อยู่ตรงไขมันครับคันนึกภาพไส้งัวบ่บ่ออกอะเออลองจินตนาการภาพของไส้หมูเบิ่งครับมันสิมีตรงไขมันอยู่ตรงกลางระหว่างของวงไส้นะครับเนาะอันนี้ก็สิมีบักบกอยู่ในส่วนนั้นนำครับแต่ว่าก็สิเป็นก้อนน้อยกว่านี้ครับ ส่วนนี้นี่สิอยู่บักหลังมันครับอยู่เทิงขาหน้ามันครับขาหน้าก็มีห่าลางเทื่อก็อยู่ขาหลังครับคือจั่งสองตอนนี้ได้มาจากขาหลังครับผมเพราะว่าอันที่อยู่ขาหน้านี่ถูกปาดไปจี่ก่อนแล้วนะครับเนาะ <laughs> มันมันมันแซ่บครับผม ได้การเลยเอ้าหั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ครับเบิ่งหน้าตาครับผิวข้างในข้างนอกมัน ส่วนต่อไปส่วนที่เราคุ้นชินกันครับเออบ่าวบอยเอามาลงในคลิปอยู่บ่อยๆนะครับเนาะสำหรับบักพร้าวครับอันนี้คัดมาแต่บักพร้าวเลยนะครับเด้อ นี่เป็นมันอ่อนเป็นเนื้อเสือติดมันนี่เอาออกไปแล้วครับ อ่าคลิปนี้ คัดของมันๆมาเจอกันเลยครับ บักพร้าวว่ากรึบอยู่แล้วนี่ก็สิมีมันก็ยังมีความเหนียวอยู่นะครับเด้อแต่ว่าบักบกนี่แบบกรึบแบบพรวดพรวดไปเลยครับพลอยครับผมกรุบๆแบบพลอยๆนี่ได้การแล้วครับ บักพร้าวกับบักบกเฮาโอ้ย อยู่ในตัวงัวยังอุตส่าห์มีผืดอยู่เนาะ <laughs> เป็นบักไม้บ่มีกกครับซุมนี้ อ้าวบัดทีนี้ก็สิใส่บีนะครับเนาะนี่นะครับใส่แบบสดๆเลยครับ หนึ่งพกหนึ่งต่องนะครับเนาะ นี่ ได้มาจากงัวหนุ่มนะครับเนาะโอ้นี่ครับตับก็ยังสีสดใสอยู่ครับนี่ ที่ค่อยๆรินออกมานะครับเนาะ ชอออกมาโอ้นี่ครับ เหนียวตุ้ยดีอยู่ครับสีเขียวยงๆเลยครับนี่ เป็นยางยุ่ยๆเลยครับโอ้ได้การแล้วครับนี่ขมจนยางเดาเลยครับนี่ บีงัวแท้ๆครับบีบบ่ค่อยอยากออกเลยน้ำมันหน่อยแต่มันเหนียว <laughs> ได้การครับเอ้าพอแล้วครับมันสิกินบ่ได้มันสิขมพะโล้โพด นี่นะครับดีมาถือกดีแท้มาถือกับมันนี่ครับโอ้ยคักขนาดเลยครับชู่กินชูรสให้กันครับอันนี้เป็นแบบที่ต้มแล้วแล้วก็ดองน้ำปลาแล้วนะครับสามารถขนส่งข้ามจังหวัดสามารถเก็บไว้ได้ดนๆนานๆได้ครับผม อ่าคันอยู่อุณหภูมิข้างนอกก็อยู่ได้เป็นเดือนเลยครับใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นปีเลยครับ บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆครับซอยถี่ดีดองขมจนย่างเด้าครับผมพี่น้องท่านผู้ชมท่านใดอยากได้ไปติดบ้านติดครัวเรือนไว้เฮ็ดแจ่วเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยก็ทักไปที่เพจได้เลยครับเด้อเพจอ้ายบอยเด้อครับผมแล้วก็เพจ ซอยถี่คาเฟ่ครับผมมีบริการจัดส่งเลยครับคู่มือนี้ครับ นี่ได้การเลยใครอยากได้จักขวดก็คอมเมนต์ทิ้งชื่อที่อยู่ไว้ได้เลยครับเด้อเอาเอามาลุย ก้อยเฮาต่อครับผม ใส่ใบมะกรูดลงไปพร้อมครับ หั่นฝอยๆซอยยิกๆซอยถี่ๆคือยังซื้อร้านนี่แหละครับ อ้าวลงไปครับผม ใส่บักพริกลงไปแกล้มไปกับนำครับ บ่แม่นหยังเดะมันมันน้อยอะนะต้องใส่ใส่บักพริกเข้าไปนำจักหน่อยเพื่อเพิ่ม volume <laughs> จั่งสิบ่ได้ซดแรงโพดอะนะครับซดไปบ่ได้ให้ถือบักพริกให้มันสะดุ้งโหยงพอได้โยไว้จักหน่อยนะครับซดคำใหญ่นี่เบิดไวซั้นดอกหวา นี่เลยครับ หั่นเข้าไปครับ บางๆ พอได้ซดพอได้แกล้มกันไปครับ เมนูหากินยากครับผม มันเป็นส่วนที่มันหายากครับ ไอ้บักบกนี่ครับ ลำพังบักพร้าวนี่ก็พอสั่งได้อยู่ครับ บักบกนี่สั่งกันยากซะเหลือเกินครับ นี่เลย ได้การแล้วครับ อ้าว มาแล้วครับ อันนี้ปรุงรสต่อครับ ใส่ผงนัวครับ ใส่น้ำปลาครับผม มาที่นี่ครับโคเล่โคเล่ครับ ให้ผงชูรสเฮาละลายซะก่อนนะครับเนาะ จังหวะนี้โอ้ยอยากบอกอยู่ครับท่านผู้ชม บีเหนียวๆตุยๆมาถือกับมันนะครับเนาะ ยังมันเป็นมันบักพร้าวซะเหรอ หอมขึ้นมาครับ หอมเป็นตะหวานคือหยังนี่ครับ หอมขึ้น คือ ขึ้นนมขึ้นเนยนะครับ แต่ว่าขมกับขมริ้วพู้นแหล้วครับนี่ คักขนาดครับ จังหวะนี้โอ้ยอ่อนซ้อนหลายครับ คนจนมันเซาดังโคกคากโคกคากพู้นแหล้วครับ ผงชูรสละลายดีแล้วก็ปรุงส่วนผสมต่อไปครับนี่ครับ พริกป่นครับผม อ่า ตามด้วยข้าวคั่วครับผม หอมๆเลยครับ เอ้ย จักหอมหยังเป็นหอมหยังเด้อบัดนี้เด้อ โคเล่โคเล่โคเล่ครับ โอ้ คลุกฝุ่นเลยครับบัดนี้ คักเลย ว่าหั้นเป็นอย่างๆดีแล้วมาถือกับข้าวคั่วบัดนี้ โอ้ย อยู่ติ๊กครับ เกาะแน่นติ๊กเลยบัดนี้ข้าวคั่ว โอ้ย ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ ใส่หอมเข้าไปตัดสีตัดสันนะครับเนาะ เพื่อความสวยงามอีกหน่อยหนึ่งครับ ได้การขนาดเลยครับ โอ้ เมนูนี้หากินยากครับ อ่ะ ได้การครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ก้อยบักบกใส่บักพร้าว ก้อยบักพร้าวใส่บักบกครับผม ตักไปลองลิ้มชิมรสกันครับ เกิดได้ใหญ่มาบ่าวบอยก็มีโอกาสได้ซิมอยู่เทื่อสองเทื่อนี่แหละครับ พอดีเห็นลูกค้าเพิ่นถามถึงแล้วก็เห็นคอมเมนต์หลายๆท่านนะครับเนาะในคลิปว่าจัดให้เบิ่งแหน่จัดสู่เบิ่งแหน่ครับ เอ้า มื้อนี้ก็เลยไปสรรหามาสู่กันเบิ่งเนาะครับ ผู้บ่ทันเคยเห็นผู้บ่ทันเคยรู้จักก็อาจสิได้เห็นได้พ้อแล้วนะครับ สำหรับผู้ใดเคยเห็นแล้วคุ้นชินตาก็เว้าสู่หมู่ฟังแหน่นะครับเด้อมันเป็นจั่งใด อ่า ลักษณะกายภาพของมันนะครับเนาะ รสชาติของมันเป็นจั่งใดครับ นี่เลยครับ ก้อยบักพร้าวใส่บักบก ก้อยบักบกใส่บักพร้าวนะครับ สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเนาะที่อยากลองลิ้มชิมรสอาหารแซ่บๆถึงๆบรรยากาศดีๆครับก็เรียนเชิญอยู่นะครับเด้อ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่นะครับ พิกัดอยู่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ อ่า ไปบ่ถึกมาบ่ถึกพิมพ์ชื่อร้านได้นะครับ ซอยถี่คาเฟ่ครับ ค้นหาใน Google Maps ได้เลยครับ อยากโทรมาสำรองจองโต๊ะหรือว่าสั่งจองเมนูแซ่บๆ แต่ว่าเมนูนี้ก็คือสิมีมื้อหนึ่งก็สิได้จานหนึ่งเท่านั้นแหละครับ ผู้ใดอยากซิมก็โทรมาจองไว้ซะก่อนนะครับเด้อ อ่า ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ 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 ครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจกันนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ